สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาตำบักถั่วเผ็ดๆ ใส่ปลาร้าหนงๆ ใส่บักกอกค่ะ พี่น้อง กินกับปลาทูน้อยทอดนะคะ พี่น้อง ปลาทูน้อยหรือปลาสีกุนนี่แหละค่ะ แล้วแต่จะเอิ้นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ พี่น้อง เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆ ค่ะ ส่วนผสมของตำบักถั่วก็คือเก่าล่ะค่ะ พี่น้อง แต่มีเด็ดกว่ามานี่คือมะกอกป่าค่ะ มาจากบ้านนอกเราค่ะ พี่น้อง แช่ช่องฟรีซได้เด้อจ้า นี่ค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำไว้ให้มันคืนโตเนาะค่ะ แล้วมาตำได้ค่ะ ส่วนปลาทอดนะคะ พี่น้อง ก็เป็นปลาสีกุนน้อยค่ะ หรือว่าปลาทูน้อยก็แล้วแต่จะเอิ้นเนาะค่ะ พี่น้อง หนูก็ลวกแต่เหงือกออกทางปลาเนาะค่ะ แล้วก็หนูจะบ่บั้ง เพราะว่ามันโตน้อย ถ้าบั้งมันจะแห้งเกินไปค่ะ หนูก็คลุกเคล้าด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแค่นั้นเนาะค่ะ พี่น้อง ก็สิทอดกรอบๆ เหลืองๆ กินกับตำบักถั่วเนาะค่ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ คือสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาล่ะค่ะ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ทางต่างถิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูจะทอดปลาให้เบิ่งจักตัวสองตัวนะคะ พี่น้อง เพราะว่าพี่น้องก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าหนูทอดให้เบิ่งนี่ก็คือแบบว่าทอดสไตล์หนูให้เบิ่งไปซั่นล่ะค่ะ พี่น้อง เพื่อพี่น้องอยากเห็นเนาะค่ะ หนูขอบอกว่าคลิปเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง ของหนูจะเป็นธรรมชาติ <laughs> หนูเว้าจั่งใดคิดจั่งใดหนูก็เว้าออกมาเนาะค่ะพี่น้อง หนูจะบ่ได้แบบว่ามาตัดมาต่อเด้อค่ะ หนูอาศัยแบบธรรมชาติแบบของหนูเลยค่ะ นี่คือถึงหนูบ่ได้อัดคลิปหนูก็เฮ็ดจั่งซี้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็จะให้สื่อให้เห็นจั่งซี้ค่ะ บางเมนูกับข้าวอาจจะบ่สวยหรูหรือบ่แซ่บน่ากิน ก็คือพวกหนูกินจั่งซั้นก็เฮ็ดจั่งซั้นลงเลยค่ะ นี่ค่ะ หนูก็จะทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะพี่น้อง แล้วเอามากินกับตำบักถั่วเนาะค่ะ แค่นี้ละค่ะ ก็บ่มีหยัง เดี๋ยวหนูจะพาไปตำบักถั่วเลยค่ะ ช่วงที่ทอดปลาค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง หนูจะพามาตำบักถั่วนะคะ บักพริกหนูก็จะใส่ไปประมาณ 10 เม็ดนะคะพี่น้อง แล้วก็กระเทียมกีบหนึ่งเนาะค่ะ บางคนเพิ่นตำพวกส้มตำ ตำถั่ว ตำบักหุ่ง เพิ่นก็สิบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิจืดเนาะค่ะ แต่ของหนูนี่ตำแล้วสิกินเลยค่ะ หนูก็เลยสิใส่จักกีบหนึ่งให้มันหอมค่ะ ตามตลาดทั่วไปนะคะพี่น้อง ตามแม่ค้าที่มาขายตำบักหุ่งค่ะ ถ้าเพิ่นตำบักถั่วขายนะคะพี่น้อง เพิ่นเอาบักถั่วที่มันพองเลยค่ะ เพิ่นสิบ่เอาแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันตำยาก <laughs> สมัยก่อนหนูเคยขายของอยู่กับป้านะคะ เพิ่นจะเอาบักถั่วที่มันพองในนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่ได้ถึงกับพองแก่เนาะค่ะพี่น้อง ที่มันหน่วยใหญ่กว่านี้เนี่ยค่ะ เวลาตำมันก็สะดวกค่ะ ก็สิบ่ตำยากเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บางคนก็สิตำพอแหลกๆเนาะค่ะ มักแบบพอแหลกๆ แต่หนูนี่เอาแบบละเอียดเลยค่ะ บางคนก็เอาแบบพอบุบๆ พอแตกๆ แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ของหนูก็จะเอาละเอียดแน่จักหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หนูตั้งใจใส่เอามันแหลกได้ มันบ่แหลก <laughs> คือว่ามันแข็งค่ะ ตำบักถั่วนี่บ่แม่นว่าทุกคนที่จะชอบเด้อค่ะพี่น้อง อย่างเจ้านายหนูเพิ่นก็บ่มักบักถั่ว เพราะมันเหม็นเขียว เวลาเฮ็ดส้มตำ ตำไทย ตำหยังซี้ก็ใส่อยู่หน่วยหนึ่ง เส้นหนึ่งจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าพวกผัดพวกหยังซี้ ลาวสิว่ามันเหม็นเขียว ลาวว่าซั่น ลาวสิบ่ค่อยกินบักถั่วดิบคือเฮาจั่งซี้ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า ตามด้วยมะกอก หนูว่าจะใส่บักกอกสองหน่วย มันสิส้มไปบ่อะ ใส่สองหน่วยเลยค่ะ เพิ่มความแซ่บ ใส่น้ำปลาร้า ตำบักถั่วแล้วค่ะ ใส่ปลาแดกปลาร้าแล้วค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันสิเข้ากับน้ำปลาร้ามากกว่าค่ะ ให้มันเน้นน้ำปลาร้าสิแซ่บกว่าใส่น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง ชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าตำถั่วตำบักหุ่งค่ะ น้ำตาล อันนี้คือความชอบส่วนตัวเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักหวานคือหนูก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ อันนี้หนูใส่ให้เบิ่งซื่อๆว่าหนูมักกินหวานๆ เดี๋ยวหนูประทับพี่ก่อน เอาค่ะ ทีนี้มายั่วกันเลยค่ะ หอมหวนๆ น้ำลายแตกพี่น้อง ยุ่มกับปลาทอดกรอบๆ กับข้าวเหนียวมึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สุดท้ายก็เป็นอันเสร็จค่ะ ตำถั่วของหนูบ่ต้องชิมเลยค่ะพี่น้อง หนูตำดูหนูจะฮู้รสว่าอันนี้คือแซ่บเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวหนูมาแต่งข้าวสู่กินจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ตำบักถั่วกับทอดปลาทูน้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีสันตำบักถั่วหนูค่ะพี่น้อง จะออกเปรี้ยวแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะหนูใส่บักกอกไปสองหน่วยค่ะ หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ ค่ะ เผ็ดจวดจ๊าดค่ะพี่น้อง แซ่บ อันนี้คือสไตล์หนู รสชาติที่หนูกินเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าสิตำให้มันแตกแหลกละเอียดเลยล่ะค่ะพี่น้อง มันตำบ่ได้ มันแข็ง <laughs> ปวดแขนค่ะพี่น้อง ก็เทิงฟ้าวนำเลยนะคะ ก็เลยได้มาประมาณนี้ค่ะ แซ่บค่ะ นัวค่ะพี่น้อง ส่วนปลาทูน้อยนะคะ นี่ค่ะ ปลาสีกุน หรือว่าปลาทูเล็กก็ได้ แล้วแต่จะเอิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ทอดคลุกเข้ากับแป้งทอดกรอบใส่เกลือแค่นั้นนะคะ ทอดกรอบๆ กินกับตำบักถั่วเข้ากันดีปานหยังค่ะพี่น้อง กินได้ทั้งหัวทั้งหางทั้งก้างค่ะ ทอดกรอบๆ เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ผักก็จะมีผักสะเดาอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง สะเดาลวกค่ะพี่น้อง เอามาหูดกับตำบักถั่วเนาะค่ะ ผักอื่นก็บ่ได้หาได้หยังค่ะพี่น้อง ก็มีบักกะถินหน่อยนึงแค่นี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ ผักสะเดานี่บ่ได้ซื้อได้หาเด้อค่ะพี่น้อง ป้าลาวเก็บมาจากต้นข้างบ้านนะคะ ในหมู่บ้านนี่ต้นสะเดามันหลายหลายค่ะ คนไทยเพิ่นก็บ่ค่อยกินกัน แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าค่ะ กระติกน้อย แม่ให้มาค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาค่ะ คำบ่นี้หนูสิเว้าทุกครั้งทุกคลิปนะคะพี่น้อง เพื่อเป็นขอบคุณค่ะ หลายๆ เพื่อขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนี่แหละค่ะ ที่เฮ็ดให้หนูมีฮอดมื้อนี้ ถึงจะบ่ทันได้ประสบผลสำเร็จเต็มร้อย แต่ว่ามาฮอดก้าวนี้ได้ หนูก็ภูมิใจหลายๆ นะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณกำลังใจทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบที่มีให้กันตลอดเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะ ตำบักถั่ว ทอดปลาทูน้อย แล้วก็สะเดาค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ มาค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ